พอเปิดเครื่องไปประมาณสิบนาทีนะครับ ตัวอุณหภูมิตรงนี้นะครับ จะวิ่งขึ้นนะครับ ให้เราทำการเปิดก๊อกน้ำนะครับ ที่ต่อสายเข้าเครื่อง ไม่เปิดแรงมากนะครับ เปิดแรง แรงมาก ประมาณนี้เพื่อทำการหล่อเย็นนะครับ ถ่ายตรงนี้ น้ำที่กลั่นออกมาได้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะออกมาหยดทางนี้นะครับ จะเป็นส่วนของน้ำกลั่น เมื่อกลั่นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ตัวน้ำกลั่นก็จะมาหยดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพอมันเต็มนะครับ เดี๋ยวมันจะไหลออกมาจาก ท่อตรงนี้นะครับ เราก็เอาภาชนะมารองไว้ แล้วเดี๋ยวพอกลั่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะมีเป็นน้ำมันหอมระเหยนะครับ ก็ถูกกลั่นมาอยู่ใน หลอดแก้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เมื่อทำงานมาได้สักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำมันหอมระเหยนะครับ ตัวสีเหลืองๆเนี่ยครับ อ่าเราจะ สามารถทำการเก็บได้โดยเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ ขันตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใช้ที่ดูดนะครับ ดูดเข้าไป ดูดน้ำมันออกมานะครับ จบ